สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นน้องใหม่ที่เข้ามาเทรดในตลาดหุ้นไทยของเราได้ประมาณสัก ห้า เดือนกว่าๆนะครับ นั่นก็คือหุ้น YGG หรือว่าบริษัท อิ๊กดราซิล กรุ๊ป จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆก็ inbox มาถามผมหลายคนมากนะครับสำหรับหุ้น YGG ตัวนี้นะครับหรือว่าบริษัท อิ๊กดราซิล กรุ๊ป จำกัดมหาชน ผมเองก็ทนไม่ไหวนะก็เลยเข้าไปหาข้อมูลเบื้องต้นนะครับเอาจริงๆหุ้นตัวนี้ผมก็เพิ่งมารู้จากเพื่อนๆที่เข้ามาถามผมนะครับก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปดูข้อมูลอย่าง ละเอียดนิดนึงนะครับก็ไม่ถือว่าละเอียดมากนะก็เข้าไปดูโดยภาพรวมนะครับก็พบว่าหุ้น YGG เนี่ยก็ดูเป็นหุ้นที่มีความน่าสนใจอีกหุ้นหนึ่งนะครับผมก็เลยอยากจะเอามาพูดนะถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ไทยของเรายังไม่ถึงปีเลยนะครับโอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าหุ้น YGG นั้นมีความน่าสนใจยังไงนะครับไปดูกันเลยสำหรับหุ้น YGG หรือว่าบริษัท อิ๊กดราซิล กรุ๊ป จำกัดมหาชน ก็ประกอบธุรกิจออกแบบและจัดทำคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับซึ่งก็เป็นอันดับสองของประเทศไทย ส่วนอันดับหนึ่งก็คือบริษัท เอ็ม ทู Animation Studio จำกัดสำหรับความน่าสนใจของหุ้น YGG นะครับก็คือช่วงกักตัวที่ผ่านมา คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะครับซึ่งกิจกรรมการอยู่ในบ้านก็จะเป็นการดูหนังฟังเพลงอะไรประมาณนี้ และสำหรับแอป Netflix นะครับก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะใช้บริการค่อนข้างเยอะนะครับ YGG เนี่ยก็ทำงานด้านกราฟิกให้กับงานที่ฉายใน Netflix ด้วยนั่นเอง แล้วก็อีกงานหนึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคอเกมก็น่าจะรู้จักกันนะครับก็คือ YGG เนี่ยเขาทำกราฟิกให้กับเกม Home Sweet Home ทั้งสองภาคเลยนะครับซึ่งก็เป็นเกมที่คนไทยเนี่ยเป็นคนทำขึ้นเองเลยนะเข้าใจว่าน่าจะเป็นเกมแรกๆเลยนะครับที่เป็นฝีมือของคนไทยนะครับแล้วก็ดังมากๆนะในช่วงเมื่อก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า นะครับถ้าใครเป็นคอเกมก็น่าจะรู้จักกันดีหรือว่าถ้าใครที่ชอบดูสตรีมเมอร์อะไรพวกนี้นะครับเอ่อเหล่าสตรีมเมอร์หลายๆท่านนะก็มักจะเอาเกม Home Sweet Home นะครับมา stream ลงช่องตัวเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะผมก็เคยแอบๆลงไปดูนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กลัวเรื่องพวกผีวิญญาณอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะก็ดูได้แป๊บหนึ่งนะก็เปลี่ยนไปดูอันอื่นนะครับแทนสำหรับหุ้น YGG ก็จะเป็นหุ้นขนาดเล็กที่เทรดกันในตลาด mai มันก็เลยอาจจะไม่แปลกเท่าไหร่นะครับที่เพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าหุ้น YGG คือหุ้นอะไรหรือว่าบริษัท อิ๊กดราซิล กรุ๊ป จำกัดมหาชนเขาทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็รวมไปถึงตัวผมด้วยนะถ้าเพื่อนๆไม่เอามาแนะนำให้ผมลองไปหาข้อมูลผมก็คงจะไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งล่าสุดนะครับหุ้น YGG ก็ติด Cash Balance ระดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ความร้อนแรงในการซื้อขายหุ้นนะครับมันค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากๆ จากราคา สามถึงสี่ บาทนี่แหละมาที่ราคา สิบสาม บาทกว่าๆภายในระยะเวลาแค่เดือนเศษๆเองนะครับก็ถือว่าขึ้นมาได้ค่อนข้างร้อนแรงจริงๆนะแล้วก็พร้อมกับ volume ที่เยอะผิดปกตินะครับมันก็เลยทำให้ติด Cash Balance Level หนึ่งนั่นเองสำหรับรายได้ของหุ้น YGG นะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากภาพยนตร์และแอนิเมชันรองลงมาก็จะเป็นงานโฆษณาและภาพยนตร์แล้วก็งานผลิตและรับจ้างผลิตเกมซึ่งแหล่งรายได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศจำพวกประเทศจีนอะไรประมาณนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นภายในประเทศไทยของเราต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบการเงินไตรมาสหนึ่งปีหกสามของหุ้น YGG นะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับมันก็มีแค่ไตรมาสเดียวนะก็คือไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับเพราะว่าหุ้นเพิ่งเข้ามาเทรดเมื่อช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาเองนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินกันก่อนเลยนะครับโดยเรามาดูที่สินทรัพย์รวมนะสินทรัพย์รวมในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับก็อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าบาทซึ่งตัวบริษัทก็มีหนี้สินรวมอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านกว่าบาทส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านกว่าบาทค่า ดี อี นะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่าสำหรับงบแสดงฐานะทางการเงินในส่วนของสินทรัพย์รวมนะครับผมเข้าไปดูในรายละเอียดก็พบว่าเขามีเงินสดอยู่ที่ สองร้อยสอง ล้านกว่าบาทในส่วนของหนี้สินเองก็ถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับเราดูจากค่า ดี อี ก็ได้นะค่า ดี อี ยังไม่ถึงหนึ่งเลยนะครับคือยังไม่ถึงครึ่งของหนึ่งด้วยซ้ำนะก็ถือว่าคือเขามีหนี้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากๆสำหรับผมเองนะครับก็เลยถือว่างบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ยของหุ้น YGG นะครับอยู่ในระดับที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปีหกสามกันบ้างนะครับรายได้รวมในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดล้านกว่าบาทเมื่อหักค่าใช้จ่ายต่างๆออกไปก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่สิบสามล้านกว่าบาทจากงบผลประกอบการข้างต้นนะครับเราก็จะเห็นว่าค่าใช้จ่ายของตัวบริษัทก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางบุคลากรนะด้วยความที่ตัวธุรกิจของเขานะครับมันจำเป็นที่จะต้องเน้นเกี่ยวกับบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับอย่างเช่นงานพวก ทรี ดี Animation อะไรต่างๆนะครับก็จำเป็นที่ต้องใช้บุคลากรที่มีความสามารถทางด้านนี้โดยเฉพาะนั่นเองมันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายของตัวบริษัทเพิ่มขึ้นส่งผลให้กำไรสุทธินั้นลดลงมาซึ่งตัวบริษัทเองนะครับก็ถือว่ามีความเสี่ยงเรื่องบุคลากรอยู่แล้วนะด้วยความที่ถ้าเกิดว่าบุคลากรนะครับเขาลาออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวธุรกิจนะครับมันไม่สามารถที่จะเดินไปต่อได้หรือบางทีก็คุณภาพที่เขาอาจจะเคยได้กับบุคลากรที่เขามีคุณภาพอยู่แล้วมันก็จะลดลงมานะครับซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของตัวบริษัทนะในส่วนของบุคลากรนะครับปัจจุบันนะครับค่า พี อี ของหุ้น YGG ก็อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหกศูนย์ เท่า ค่า พี บี วี นะครับอยู่ที่ หกจุดห้าสาม เท่า สำหรับปันผลนะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันนะครับราคาก็ปรับตัวขึ้นมาจากแถวๆประมาณ สาม บาทกว่าๆขึ้นมาด้วย volume ที่เยอะมากๆนะครับทะลุผ่านราคาตรง ไอ พี โอ ประมาณ ห้า บาทกว่าๆนะทะยานขึ้นมานะครับปัจจุบันอยู่ที่ราคา สิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับซึ่งก็บวกขึ้นมาประมาณ สี่ เท่ากว่าๆเลยนะก็คือว่าบวกขึ้นมาในระยะเวลาที่สั้นด้วยนะครับก็เลยทำให้ตัวหุ้นนั้นติด Cash Balance Level หนึ่งนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าต่อไปนะครับหลังจากนี้หลังจากที่เขาติด Cash Balance เนี่ยราคาจะยังทะยานไปได้ต่อหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะก็ถือว่าค่า พี อี ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็รวมไปถึงค่า พี บี วี ด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นดูอีกทีละกันนะโอเคสำหรับเพื่อนๆไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ